นี่ครับ ค่ำคืนเรายังเหลืออีกยาวไกล
เด้อพี่น้องเด้อฝากหอดน้ำของคืน
ไอช่อนครับไอช่อน
จักหลับจักนอนดี
เดี๋ยวครับ กับจานทีมเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมควยมาก
เฮ้ยนี่นี่นี่
วันนี้เรามาอยู่กับเซียนดิม
นู่นไปใส่
เนี่ยครับ
ดูฮะดูฮะ
อืม
มือกูอีกแล้ว
คอข้างหลังนะแก
ไอ้
มีทีมตัวหนึ่ง
โอ้
อะไรครับปลาอะไรเนี่ย โอ้โหไอช่อนครับ โอ้โหทางนี้เอาปลาซิว แหใครวะแหหรือสวิงครับ
ไป
อุตุยืนคุกไหมเนี่ย
หัวมาเสิร์ฟนี่มันกระโดดออกแล้วหลัง
โอ้โหไอช่อนครับ
ลงละ
โอ้กองไอดีมือสัตว์เถอะวะ
เอาไปลูกอยู่ทาน
ผู้มูลป่า
มันต้นมันจะปัดนั่นเนี่ย
โอ้ครับ ดูปลาครับ
มันลูกเป็นปลาลอยมามันลูกอันใจเครื่องลูกน้ำของเขาตัวใหญ่
มีแต่ปลาครับปลาเล็กปลาน้อย ดูเซียนทีมครับ
ปลาสลิด
นี่ปลาสลิดครับ เคยเห็นปลาสลิดไหมครับ
มีแต่บึ้มบึ้ม
โอ้พี่ดูไง
ไหนมาดูครับ โอ้โหเซียนทีมเอาอีกแล้วครับ
ดูฮะนะว่าเสือมาดูเลย ฟิวมึงก็ไปหามาเขาเนี่ยไปเซิร์ฟมันไปแย่งหาดซะอยู่หัน
หายังไงเป็นมือคลิปอยู่นี่
นั่นน่ะ
มือกล้องอยู่นี่
อันข้างหลังมึงอะมึงก็ได้เพื่อเขาเซอร์
เฮ้ยมันสกปรก
โอ้กูจะจับฝาดเสือมันอยู่
ติดตามเซียนดีครับ เอาละครับเจ้าปลากับน้อง ใส่เข้าไป
ดูดิฮะ ดูดิโอ้โห
โอ้โห
ไปดิฮะ เออ เออ เออ
ไอ้ดุกครับไอ้ดุก ปลาพวกนี้ครับทอดอร่อยกรอบๆนี่ บรรยากาศรอบดึกครับ ประมาณ
ไปหัวมาโลกมึงเดียว
ประมาณนี่นะครับนาฬิกา โอ้โห ดึกมากเลยครับ